ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาฝึกโยคะพื้นฐานในท่านักรบหนึ่งนะคะ มาดูกันเลยค่ะรบหนึ่งนะคะ เราจะยืน ความกว้างนะคะ เท่ากับความกว้างของแขนของเรานะคะ ยืนเอาเท้าออกไปแบบนี้นะคะ ก็ห่างประมาณ3 ฟุตครึ่งนะคะ ทั้งแขนนะคะกางออกไปแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะ บิดเท้าขวานะคะ ไปด้านมือที่เราเหยียดไปด้านนี้นะคะ จาก หันมาข้างหน้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะหันไปทางทิศนี้ 90 องศา หมุน 90 องศา เป็นวางเท้าตรงแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ หันหน้านะคะ ไปทางเท้าที่เราชี้ปลายเท้าไปทาง มองมือนะคะ มือเราคว่ำลงนะคะ มือคว่ำลง ไหล่ไม่เกร็งนะคะ ยกแขนขึ้น ท่านี้ก็จะประมาณว่า เป็น body weight เบาๆ น้อยๆเลยล่ะค่ะ body weight ได้เลยนะ จากนั้นเราก็เขม่าท้องนิดนึง เก็บก้นนะคะ ขมิบท้อง ขมิบก้นเก็บท้องนะคะ หันหน้ามาทางขวาทางที่เราบิดเท้าไปนะคะ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออก อันนี้ก็คือค้างท่านี้ประมาณ3รอบลมหายใจก็ได้นะคะยืดแขนตรงแบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติฝึกใหม่ๆนะคะ เวลาเรากางแขนแบบเนี้ย มันจะรู้สึกล้าแขนมากเลยค่ะ เหมือนแบบว่าเรา ยกของหนักๆอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเราฝึกบ่อยๆ แล้วแขนเราก็จะมีกำลังเองนะคะ อันนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะ จากนั้นนะคะ ถ้าไปต่อไหว เราจะงอเข่าข้างที่เราบิดขานะคะ บิดเท้าไปนะคะ งอเข่า คล้ายๆว่างอเข่าแล้วก็ทิ้งสะโพกลง ดิ่งสะโพกลงตรงๆนะคะ งอเข่าเท่าที่ไหวนะคะ แต่ว่าเข่าเนี่ยก็คือปกติก็จะไม่ให้เลยปลายเท้า ให้เรามองเห็นนิ้วเท้า นิ้วแม่เท้า นิ้วชี้น่ะ ให้มองเห็นนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อย่าให้เลยปลายเท้าแบบนี้นะคะ อย่าให้เลยปลายเท้า ให้ขาตรงไว้ อันนี้เราจะยืดขาหนีบนะคะ ยืดขาด้านในนะคะเนี่ย แล้วก็เท้าเข่าเราจะชี้ไปตามปลายเท้าเลยนะคะ ไม่เอาเข้าข้างในหรือเอาไปข้างนอกแบบนี้นะคะ ก็คือตามปลายเท้าเลย ค่ะ ให้มองเห็น นิ้วหัวแม่เท้านะคะ แล้วก็ แขนยืด แขนทางนี้ก็ให้ตรงกับขานะคะ ให้ตรงกับข้อเท้านะคะ มือตรงกับข้อเท้าอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นท่านักรบหนึ่ง ก็คือค้างท่าด้วยการหายใจเข้าหายใจออกนะคะ ลอง challenge กับตัวเองดูก็ได้ค่ะว่า จะทำได้นานแค่ไหนนะคะ อันนี้ค่ะเป็นการ body weight เป็นในตัวเลยนะคะหายใจเข้าหายใจออกก็คือปกติก็จะค้างท่า 3-5 รอบลมหายใจ ลมหายใจหนึ่งรอบก็คือหายใจเข้าหายใจออกนะคะอันนี้ก็จะค้างท่าประมาณนี้จากนั้นเราก็หายใจเข้า ดัน กลับสู่ท่านี้กลับสู่ท่ายืนตรงนะคะแล้วก็ เอาปลายเท้านะคะกลับมาสู่ท่าเดิม ถ้าเรายัง ยืดขาหรือว่าความยืดหยุ่นอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องกางเยอะก็ได้นะคะก็คือประมาณ 2 3 ช่วงตัวค่ะประมาณ3ช่วงตัวจากนั้นเราก็จะมาสลับข้างนะคะ จะให้เห็นนิ้วฝั่งนี้เนาะ จากนั้นนะคะหายใจเข้า หายใจออกบิดเท้าไปค่ะบิดเท้าซ้ายไปหน้ามองไปทางซ้ายนะคะ หายใจเข้าหายใจออก ท่านี้ค่ะเราจะไม่บิดสะโพกไปแบบนี้เราจะไม่เอียงสะโพกนะคะก็คือสะโพกจะต้อง ไปทางหน้าสะโพกจะต้อง balance อยู่กับที่นะคะ หายใจเข้าหายใจออกถ้าเรายังไม่แน่ใจว่าสะโพกเราบิดไหมเราก็จับสะโพกไว้แบบนี้ก็ได้แต่ปกติเวลาเราหันไปแบบนี้เราจะชอบบิดสะโพกใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยก็จะไม่บิดสะโพก หน้ามองตรงก่อนนะคะแล้วก็ บิดเท้าแล้วก็หันหน้าไป จากนั้นอันนี้ค้างท่าไว้ก่อนนะคะอันนี้ต้องจะพูดเร็วๆเนาะจากนั้นก็ งอเข่าค่ะงอเข่าแล้วก็คล้ายๆดิ่งสะโพกลงไปงอเข่าให้ดิ่งสะโพกลงไปข้างล่าง ดิ่งสะโพกไปให้สะโพก balance นะคะ แล้วก็ให้มองเห็นนิ้วหัวแม่เท้า นะคะ หายใจเข้าหายใจออกค้างท่าไว้ 3-5 รอบลมหายใจนะคะอันนี้เป็นท่านักรบหนึ่งเนาะจะทำให้เราขาแข็งแรง แล้วก็แขนมีกำลังนะคะขาแข็งแรงยืดขาด้านในด้วยนะคะยืดเหมือนยืดขาสะโพกด้วยนะคะท่านี้เนาะ หายใจเข้าเป็นการจัดสมดุล ของกระดูกด้วยนะคะกระดูกเรายืนกระดูกสันหลังไม่แอนหรือว่าไม่ โน้มไปข้างหลังก็คือให้ตัวตรงนะคะพยายามให้ตัวตรงที่สุดนะคะ โอเคหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก3รอบนะคะจากนั้นเราก็หายใจเข้าหายใจออก ดันขากลับมาที่เดิม ปิดปลายเท้ามาที่เดิม จากนั้นก็กลับสู่ท่าตาดาสนะคือท่ายืนนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่านักรบหนึ่งนะคะท่านี้ก็จะยาก ดูจากท่าแล้วอาจจะไม่ยากนะคะแต่ว่าถ้าใครได้ลองทำดูแล้ว จะรับรองว่ายากหรือไม่ยากนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะนักรบ2ค่ะ